ของให้ลูกค้าแค่บ้านเดียวอ่ะชิวๆเลยเอ้ยเดี๋ยวนะ
น้องน้อง
ครับครับพี่เรียกผมเหรอครับ
พี่มีเรื่องให้ช่วย
ครับผมได้เลยครับเรื่องอะไรครับผม
พี่กำลังจะขับรถไปเติมน้ำมัน น้ำมันมันหมดตรงนี้พอดีเลย
อ๋อครับผม
น้องมีรถหรือเปล่า
อ๋อมีอยู่ครับผมรถมอเตอร์ไซค์
ให้พี่ยืมรถน้องขับไปเติมน้ำมัน ไม่งั้นก็ให้น้องขับรถไปเติมน้ำมันให้พี่หน่อยก็ได้ใส่ถัง
อ๋อได้ครับผมดังนั้นผมขับรถไปเติมให้เองครับ
โอเคได้ได้ เดี๋ยวงั้นพี่รออยู่ตรงหน้าร้านนี่แหละ
ครับพี่ฝากดูแลร้านหน่อยนะครับโอเคเลยถือว่าได้ช่วยคนละเราไปเอารถก่อนเดินมาที่รถไปขึ้นรถสตาร์ทตอนนี้น้ำมันรถเราเหลือครึ่งถังยังพอได้อยู่เออถือว่าได้ออกไปขับรถเล่นด้วยเอาแล้วพี่แกอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนั่นไงครับผมพี่ครับมาแล้วครับผม
ไปเอากระเป๋าถังน้ำมันที่หลังรถพี่นะ
ครับผมหลังกระบะใช่ไหมครับโอเคขับรถไปดูข้างเลนก่อนมันเป็นกระเป๋ายังไงวะเนี่ยเติมน้ำมันเดี๋ยวจอดรถเดินลงไปดูก่อนอ๋อเป็นกระเป๋าที่ใส่ถังน้ำมันโอเคหยิบมาไปขึ้นรถเราจากตรงนี้ไปถึงปั๊มน้ำมันมันอยู่ไม่ไกลอ่ะไม่เกินหนึ่งกิโลขับไปที่ปั๊มน้ำมันก่อนเออมันยังดีนะนี่ไงขับมาแป๊บเดียวนี้ก็ถึงแล้วมีพี่พนักงานปั๊มอยู่นี่หว่าหนึ่งคนเออสวัสดีครับพี่เติมน้ำมันหน่อยครับผมน้ำมันรถกระบะครับ
โอเคน้องเติมใส่ตรงไหนอะ
อ๋อไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมเติมใส่ถัง